แม่พี่น้อง แม่นี่ เพิ่นโตนห้างลงมา แย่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  พี่น้องเอ้ยนกน้อยตกออกจากห้างพี่น้องภารกิจช่วยชีวิตนกบาดนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ซื่อๆอันมันบินมาต่ำอันกระจกเฮียนสาวพิมพ์แมวกระโดดใส่พ่อแมวบาดนี้พี่น้อง แต่อีต้นนี่โตนห้องจากจีกจากจีกอยู่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกัน ว่าสาวพิมพ์สิซอยเขาได้บ่ อัน เสี่ยวเขามาไว้เฮียนก็บ่ได้ค่ะเพราะว่ามันมีแมวเนาะค่ะพี่น้องเจ้าค่ะคุณน่ะเบิ่งในแม่เขาน่ะ ได้ยินเสียงลูกห้องนี่พ่อกับแม่ อันบินอ้อมห้องจากจีกจากจีกอยู่แต่ละอันทั้งพ่อทั้งแม่อันปากพ่อนั่นมีฮอดแนวกินติดปากอยู่เสียมาป้อนลูกพี่น้องเอ้ย ข่อยท้าคุณผัวเอาอันบันไดมาให้ข่อยมึงเนี่ย เอาบันไดมาให้ข่อยข่อยสิเอาขึ้นไปไว้เทิงอันปลายไม้แม่พี่น้องให้พ่อกับแม่เขามาหับเอาเนาะค่ะมาไปเบิ่งกันว่าสิซอยได้บ่พี่น้องภารกิจนี้ แม่พี่น้อง แม่นี่ เพิ่นโตนห้างลงมา แย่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  นกหน่อยพี่น้องโอ้ยนี่แหละโอ้ย โอ้ยเพชร
Up again.
กลับ
It'll probably just fly on the blooming other side, man. It shouldn't be in its nest, really.
เนี่ย โอ้ย เพชรเอา
Hey, man, you'll break its leg. You can break its leg easy.
โอ้ยมาม่า โอ้ย โอ้ยตายแล้วตายโอ้ยเพชร
I can't get it.
Oh my god.
Oh, man.
I need the long นะ they come out the cat. Wait. Lock it, pet.
I can't, Mum, because I haven't got the thing on this.
Oh God. ต่อค่ะพี่น้องค่ะ แจ้งข่าวเนาะค่ะแจ้งข่าวช่วยน้องเขาได้อยู่เด้อค่ะช่วยน้องเขาได้อยู่เด้อพี่น้องค่ะแต่ว่า ส่วนสาวพิมพ์สิแลนขึ้นมาถึงเฮือนเนาะค่ะเนาะ นกน้อยเนาะค่ะเขาโตนห้างลงมา เอาขึ้นไว้ถึงปลายหัวของสาวพิมพ์เนาะค่ะมันจะเป็นต้น ทุกคนถ้าได้ติดตามสาวพิมพ์ก็สิเห็นเนาะค่ะว่า หัวสาวพิมพ์สิเป็นต้นไม้ สูงๆเนาะค่ะ ใหญ่ๆนำเนาะค่ะ สูงใหญ่อีหลี แบบว่าปล่อยเขาขึ้นไปเทิงๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็โตนลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ พอสาวพิมพ์แล่นขึ้นมาสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง เขาโตนลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าแค่สาวพิมพ์เห็นพ่อกับแม่เขาน่ะ บินโฉบลงไป ไปหาลูกเขานะคะพี่น้องค่ะ แต่ก็ยังดีเนาะค่ะ เขาก็ยังไปอีกฝั่งหนึ่งของฮั้วบ้านสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าเขาสิอยู่รอดปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บุญรักษาเขาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตอนนี้สาวพิมพ์ขังแมวสาวพิมพ์ไว้ในเฮือน <laughs> บ่กล้าปล่อยเขาออกไปค่ะ ย้านเขาไปซอกหาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันได้ยินเสียง มันก็อาจจะปีนฮั้วข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ตกใจ เขาแล่นบิน จักบินมาแต่ไสดอก ตกฮังลงมาบินมา มาตำอันกระจกฮั้ว จากกระจกอันเฮือนสาวพิมพ์ โอ้ย ว่าบ่ถืก กระจกเฮือนสาวพิมพ์นี่แหมดังตูบโลด แมวก็กระโดดสวนตำกระจกทางใน <laughs> อันสาวพิมพ์นั่งเบิ่งอยู่ก็ เอ้ย มันหยังเสียงอิหยังซั่น อันพอเว้าหัวไป มันก็มึนๆอยู่เนาะ นกน้อยแม่นแหมพี่น้อง ยังมึนๆอยู่ ไปไสก็บ่เป็นพี่น้อง อันบินตำกระจกอย่างแฮงเนาะ เพิ่นก็ได้ โอ้ยเนาะ ซั่นดอกว่า ขลาดแล่นออกไปก็ขังแมวไว้ก็ไปหาจับนางไว้เนาะค่ะเนาะ ฮ้องกากๆกันนะพี่น้อง เห็นที่เห็นในรูปนั่นล่ะพี่น้องจ้า แต่ที่แน่ๆก็คือซอยได้เนาะค่ะ ซอยเขาได้ แต่ว่าก็บ่อยาก 100% เนาะค่ะ ย้านเขา ย้านมีแมวตัวอื่นไปเจอเขานะ ก็หวังว่าเขาอยู่รอดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ บุญรักษาเขานะคะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ ถ่ายให้เบิ่งบ่เบิดค่ะพี่น้อง <laughs> แบตเบิดนะนะ นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เลยที่ติดตามรับชมนะคะพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้า โรคอย่าได้ ภัยอย่าพาน มารอย่าใกล้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาพี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ พ้อกันกับสาวพิมพ์ในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ